อวสานแล้วก็เป็นการจากลาภาควาโนะโดยสมบูรณ์แล้วครับในตอนนี้ครับมาดูกันครับว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมคลิปนี้ครับจะเป็นการอัปเดตเต็มครับสำหรับมังงะวันพีซตอนที่ 1057 นะครับผมก็เรียกว่าเพื่อนๆกำลังรอคอยกันอย่างยาวนานแล้วใช่ไหม คือก็อาทิตย์นี้นะครับผมวันพีซเนี่ยจะกลับมาตีพิมพ์อีกครั้งหนึ่งนะครับผมเพราะฉะนั้นครับมาดูข้อมูลแบบอัปเดตเต็มกันเลยครับว่าเรื่องราวในตอนนี้ครับจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับเหตุการณ์ตอนนี้ครับจะเริ่มต้นที่หอประชุมในนครหลวงบุปผาครับโดยเราก็จะเห็นประชาชนหลายสิบคนเลยครับอยู่ที่หน้าเวทีครับแล้วก็กำลังตั้งใจฟังอย่างใจจดใจจ่อครับกับเรื่องที่อาจารย์ของวาโนะคุนิคนใหม่นั้นครับกำลังเล่าเรื่องราวให้พวกเขาฟังอยู่ครับโดยครูคนนี้ครับก็มีการเล่าเรื่องราวเป็นแบบบทกวีของญี่ปุ่นนะครับเขาบอกว่าภายใต้ท้องฟ้าอันแสนมืดมิดของเกาะโอนิชิมะครับก็มีพายุที่ทวีความรุนแรงและเสียงคำรามของสัตว์ร้ายก็ดังขึ้นครับเสียงมังกรอาชูราก็ดังขึ้นมีฝนตกที่ท่าเรือฮาบุมีเหล่าผู้คนที่ต้องการที่จะแก้แค้นให้กับการตายของโคสกิโอเด้งครับโดยคนพวกนั้นนั้นก็จะเป็นพวกเหล่าขุนนางที่มีความซื่อสัตย์ครับและพวกเขานั้นก็ก้าวขึ้นสู่เวทีครับพอมาถึงตรงนี้ครับเหล่าผู้คนที่ฟังเรื่องราวอยู่นี้ก็โห่ร้องด้วยความตื่นเต้นนะครับแล้วบอกว่าเป็นพวกแบบพวกปลอกดาบแดงใช่ไหมอะไรอย่างงี้นะ ซึ่งครูเองก็บอกว่าใจเย็นๆเงียบๆก่อนอย่าเพิ่งขัดตอนกำลังเล่านะกำลังเล่าเรื่องเพลินๆอยู่เลยนะแล้วครูคนนี้เนี่ยก็เล่าเรื่องราวต่อไปครับว่าเรื่องราวอันนี้เนี่ยก็เริ่มต้นในช่วงเย็นของงานเทศกาลไฟของประเทศวาโนะและเหตุการณ์ครับก็ตัดมาที่ทางด้านป่านะครับผมที่จะอยู่ใกล้ๆท่าเรือในอุด้งครับตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าโมโมะเนี่ยอยู่ในร่างมังกรครับแล้วก็กำลังวิ่งอยู่นั่นเองครับโดยด้านบนตัวของโมโมะเนี่ยครับก็จะมีคิเนมอนนะครับแล้วก็ยามาโตะเนี่ยโดยสารอยู่ด้วยครับตอนนี้โมโนสุเกะแล้วก็คิเนมอนเองครับค่อนข้างที่จะประหลาดใจนะครับกับคำพูดของยามาโตะนะครับตัวโมโมะก็ถามกับยามาโตะนะครับว่าอะไรนะตกลงว่าเธอเนี่ยจะยังไม่ออกไปสู่ทะเลโลกภายนอกอย่างนั้นเหรอซึ่งยามาโตะก็บอกครับว่าใช่แล้วฉันจะยังไม่ไปนะฉันเนี่ยบอกกับลูฟี่แล้วก็เหล่าลูกเรือของลูฟี่ไปแล้วโมโมะเองก็ยังคงรู้สึกแปลกใจมากๆกับการตัดสินใจของยามาโตะอยู่ดีนะครับโมโมะเองก็สงสัยนะครับว่าเอ๊ะยามาโตะเนี่ยที่ยังไม่ออกไปสู่โลกภายนอกยังไม่ออกไปผจญภัยในท้องทะเลนะครับยามาโตะเนี่ยกลัวอะไรบางอย่างหรือเปล่ามีอะไรบางอย่างที่ยามาโตะเนี่ยกังวลหรือเปล่านะซึ่งตัวยามาโตะเองก็บอกครับว่าเขาได้ตัดสินใจไปแล้วครับนี่แหละคือการตัดสินใจของเขาครับเขาเนี่ยจะเริ่มต้นการผจญภัยของเขาด้วยการเดินทางทั่วประเทศนี้ซะก่อนนะครับเพราะว่าตัวยามาโตะเองเนี่ยก็ไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับโลกภายนอกเลยด้วยนะครับดังนั้นนะครับเขาก็จะเลือกเดินทางตามวิถีทางที่โอเด้งเคยทำนะและสักวันหนึ่งครับตัวยามาโตะเองครับก็จะออกเดินทางไปสู่ท้องทะเลแบบที่โอเด้งเคยทำนะครับพอโมโมะรู้เรื่องนี้ครับรู้ว่าเฮ้ยยามาโตะกับลูฟี่มันคุยกันแล้วนี่หว่ามันเคลียร์กันแล้วนี่หว่านะ ทำให้โมโมรู้สึกแบบโกรธโมโหลูฟี่ขึ้นมาเลยครับว่าเฮ้ยลูฟี่อะไรวะเนี่ยจะไปกันทั้งทีจะจากลากันทั้งทีเนี่ยไม่เห็นมาบอกลากันเลย ไม่เห็นมาล่ำมาลากันเลยนะครับโมโมรู้สึกว่าลูฟี่เนี่ยปฏิบัติกับโมโมเหมือนกับโมโมเป็นเด็กน้อยนะครับนึกอยากจะไปก็ไปนะครับผมไม่เห็นหัวโมโมกันเลยหรือไงนะโมโมเองสงสัยอย่างมากนะครับว่าทำไมลูฟี่เนี่ยถึงจะออกจากประเทศนี้โดยที่ไม่คิดจะบอกลากล่าวลาอะไรกันเลยอย่างนั้นเหรอนะและตอนนี้ครับโมโมเองเนี่ยก็จะมีการย้อนรำลึกถึงความหลังต่างๆนานาครับผมซึ่งฉากพวกนี้เนี่ยเอาเข้าจริงแล้วเราก็รู้หมดแล้วนะครับผมแต่ว่าในมังงะเนี่ยเขามีการทวนนะครับเราก็มาทวนกันหน่อยนะครับโดยจะมีการย้อนช่วงเวลาที่ไคโดเนี่ยครับทำการแบบบีบคอคว้าคอโมโมอยู่ที่บนปราสาทของโอเด้งครับในช่วงเวลาที่โมโมได้พบเจอกับลูฟี่ครับตอนที่ลูฟี่ต่อสู้ในเดรสโรซ่าครับช่วงเวลาที่เขาสร้างพันธมิตรกันที่เกาะโซครับตอนที่คันจูโร่เนี่ยลักพาตัวโมโมไปครับแล้วก็ตอนที่ตัวโมโมเองนะครับประกาศชื่อต่อหน้าไคโดนะครับผมว่าตัวโมโมเองเนี่ยก็คือโมนุสุเกะนะครับผมได้ว่าเป็นการประกาศชื่ออย่างห้าวหาญแบบไม่กลัวตายกันเลยทีเดียวเชียวนะแล้วก็ช่วงเวลาสำคัญนะครับช่วงเวลาที่ลูฟี่เนี่ยขอร้องให้โมโมนั้นครับทำการหยุดยั้งเกาะโอนิงาชิมะให้ได้ครับหลังจากที่ลูฟี่ต่อสู้กับไคโดนั่นเองครับอารมณ์ตอนนี้เนี่ยประมาณว่าโมโมเนี่ยมันเหมือนกับว่าผูกพันกับลูฟี่ไงครับผมและเหมือนกับแบบงอนงอนน้อยๆอ่ะคือแบบเฮ้ยผูกพันกันมาขนาดนี้มีช่วงเวลาสำคัญร่วมกันขนาดนี้เนี่ยทำไมลูฟี่มึงไร้หัวใจจังเลยเนี่ยฮะจะออกนอกประเทศกันอยู่เนี่ยไม่ล่ำไม่ลาอะไรกันเลยนะตัวโมโมบอกว่าตัวลูฟี่นี่ครับเป็นเหมือนครูของเขาเป็นแบบอย่างให้กับเขาครับตอนนี้โมในล่ามังกรนี่ก็พยายามวิ่งจำอ้าวใหญ่เลยนะครับคือไม่บินนะครับผมซึ่งถามว่าทำไมไม่บินก็เรียกว่าไงอาจจะยังใช้พลังไม่คล่องก็ได้แล้วมั้งนะ แทนที่จะบินไปจะได้ไวๆนะผมแต่ไม่กำลังวิ่งสับตีนแตกในร่างมังกรอยู่นะคินมอนเองก็เรียกว่าโกรธมากเหมือนกันนะครับเขาเองเนี่ยอยากจะได้รับคำอธิบายที่มันสมเหตุสมผลจากลูฟี่นะครับที่มาปฏิบัติต่อโชกุนแบบนี้นะไม่ให้เกียรติโชกุนกันเลยครับโมสเกะบอกว่าเขาคิดว่าลูฟี่เนี่ยเป็นเพื่อนรักของเขามากๆคนหนึ่งครับยามาโตะก็บอกว่าเอาหน้าอย่าไปโกรธลูฟี่อะไรกันขนาดนั้นเลยแต่ทางด้านโมโมเองครับก็บอกว่าลูฟี่นะครับทำให้ตัวโมโมเองเนี่ยรู้สึกแบบอับอายขายขี้หน้าครับลูฟี่เนี่ยทำสิ่งที่แบบไม่น่าให้อภัยมากๆเลยครับเพราะฉะนั้นครับถ้าเกิดว่าโมโมไปเจอลูฟี่นะครับผมโมโมเนี่ยจะทำการเล่นงานลูฟี่จะกัดลูฟี่จะตีลูฟี่เลยนะตัดมาที่ทางด้านท่าเรือโทคาเงะในอุด้งครับตอนนี้ครับเรือของ3กัปตันครับลูฟี่ลอแล้วก็ยุทธัตคิดครับพร้อมที่จะออกเดินทางแล้วครับตอนนี้ครับลอก็ยังมีการย้ำกับลูฟี่นะครับว่าเฮ้ยครั้งหน้านะถ้าเกิดว่าพวกเราได้เจอกันอีกครั้งนึงเนี่ยพวกเราเนี่ยกลายเป็นศัตรูกันแล้วนะเว้ยซึ่งลูฟี่เองก็บอกว่าไม่มีปัญหานะครับผมยังไงก็ได้นะครับผมชิลๆอยู่แล้วนะครับผมเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นวาโนะนะครับผมไม่แคร์อยู่แล้วนะทางด้านชอปเปอร์เองครับก็มีการกล่าวลาลอด้วยเช่นกันครับซึ่งจะบอกว่าชอปเปอร์กับลอก็เป็นหมอใช่ไหมครับผมก็น่าจะเรียกไงมีความผูกพันอะไรกันเล็กน้อยถึงปานกลางนะ ชอปเปอร์มีการบอกลารอด้วยนะชอปเปอร์บอกกับรอนะครับว่า bye bye โทราโอนะครับผมซึ่งรอเองก็เหมือนว่าไม่ค่อยอยากจะผูกพันกับกลุ่มหมวกฟางสักเท่าไหร่นะครับก็เลยบอกชอปเปอร์ว่าแกเงียบปากไปเลยนะผมพยายามตัดสัมพันธ์นั่นเองครับชอปเปอร์ก็เลยงงๆนิดนึงนะครับว่าอะไรวะอุตส่าห์บอกลากันดีๆมาบอกให้หุบปากได้ยังไงวะนะและแล้วตอนนี้ครับทางด้านโมโมเองก็มาถึงแล้วครับผมก่อนที่พวกลูฟี่จะได้ออกเดินทางครับโมโมเนี่ยมาถึงชายฝั่งครับผมโมโมเนี่ยได้ทำการเปลี่ยนร่างกลายเป็นมนุษย์นะครับแล้วก็พุ่งเข้าใส่ลูฟี่พร้อมๆกับยามาโตะครับก็เรียกว่ากำลังจะเกิดการบอกลาการจากลากันอย่างประทับใจนะครับผมและอย่างหนึ่งครับผมที่ประทับใจมากๆแน่ๆเลยครับผมนั่นก็คือมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่คันนี้ครับ
มาลาโกตินี่ก็จะเริ่มก่อตั้งตั้งแต่ปี 1930 นู่นเลยครับ เรียกได้ว่าเป็นแบรนด์ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 100 ปีครับ และรุ่นล่าสุดนี้เลยครับเมดิสัน 150 ได้ทำการเปิดตัวในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ รถสกูตเตอร์สปอร์ตพรีเมียมโฉบเฉี่ยวเร้าใจ 150 ซีซีที่มีการถ่ายทอด DNA สไตล์ italy นั่นเองครับ นับว่าประเทศไทยนั้นโชคดีมากครับที่รถรุ่นนี้เข้ามาทำตลาดในประเทศไทยและอย่าลืมหาซื้อจับจองเพื่อเป็นเจ้าของมาลาโกติเมดิสัน 150 รุ่นนี้ด้วยนะครับ ราคาแนะนำอยู่ที่ 79,800 บาทเท่านั้นเองครับ
พอมาเจอกันแล้วครับผมก็เรียกว่าเนี่ยพูดกันไปพูดกันมานะครับโบโบก็บอกว่าเฮ้ยลูฟี่นะครับยามาโตะก็บอกว่านี่ฉันมาถึงแล้วนะฉันจะมาบอกลานะครับลูฟี่ก็บอกว่าอ้าวโมโนสเกะมาแล้วเหรอคีเรมอนมาแล้วเหรอนะครับซันจิที่เห็นยามาโตะนะครับซันจินี่ก็จะออกอาการเดินนะครับผมค่อนข้างที่จะปิ๊งปังใส่ยามาโตะพอสมควรนะตอนนี้คีมอนเนี่ยชักดาบออกมาครับเรียกว่าโกรธเล็กน้อยถึงปานกลางครับแล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยลูฟี่กำลังทำอะไรอยู่เนี่ยคิดได้ยังไงเนี่ยที่จะทิ้งวาโนะคุนิไปโดยที่ไม่บอกลาพวกเขาเลยนะพวกเราเนี่ยก็อยู่ด้วยกันมาตลอดไม่ใช่เหรอโชกุนของเราเนี่ยคือโกรธจัดมากเลยนะเว้ยเราต้องการคำอธิบายนะเว้ยซึ่งลูฟี่เองก็บอกโอเคใจเย็นๆก่อนใจเย็นก่อนเรามาคุยกันก่อนนี่ไงเราเจอกันแล้วเรามาคุยกันสิตอนนี้โมโมะครับมีการมองไปที่ลูฟี่ครับผมแล้วก็มีการพูดคุยอะไรกันบางอย่างในฐานะโชกุนครับและหลังจากนั้นครับตัวโมโมะเองก็แบบร้องห่มร้องไห้เลยครับผมไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เลยนะตอนนี้โมครับผมก็อารมณ์เหมือนกับเด็กๆนะครับผมเป็นเด็กๆที่เรียกว่าไง เหมือนกับเด็กที่กำลังจะขึ้นชั้นหรือว่าเด็กๆที่กำลังจะย้ายโรงเรียนและกำลังจะเสียเพื่อนอะไรประมาณนั้นครับคืออย่าลืมนะครับว่าโมเองก็เป็นเด็ก8ขวบอยู่อะเข้าใจไหม ความรู้สึกนึกคิดยังเป็นเด็ก8ขวบอยู่อะโมโบก็บอกว่าเอ้ยอย่าจากฉันไปเลยนะฉันเหงามากเลยนะเฮ้ยพวกเราเนี่ยอยู่ด้วยกันมาตลอดเลยนะอย่าทิ้งฉันไปเลยฉันเนี่ยต้องขอขอบคุณนายมากเลยนะเพราะว่ามีพวกนายเนี่ยฉันก็เลยรอดมาได้นะต้องขอขอบคุณมากเลยตอนนี้เนี่ยเราอะสามารถยิ้มได้แล้วนะขอขอบคุณนะที่นายเนี่ยอุตส่าห์ช่วยล้างแค้นให้กับพ่อแม่ของเรานะฉันมันเป็นคนโง่งี่เง่าฉันไม่รู้ว่าจะพูดอะไรฉันพูดไม่ออกเหมือนกันฉันกลัวอนาคตไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้ามันจะเป็นยังไงได้โปรดเธออย่าเพิ่งไปเลยนะอาการตอนนี้ก็ต้องบอกว่าโมโมะเสียทรงพอสมควรนะครับผม ซึ่งกลุ่มหมวกฟางนะครับผมก็เรียกว่าใครต่อใครหลายๆคนนะครับก็มองโมโมะนะครับผมอย่างโรบินซันจิบรูคอะไรพวกนี้ครับมองโมโมะด้วยรอยยิ้มนะครับส่วนตัวแฟรงกี้เองครับเจ้านี่นี่ก็บ่อน้ำตาตื้นเหมือนกันนะครับผมร้องไห้ตามโมโมะไปซะงั้นนะโซโลเองก็มีการหัวเราะนะครับแล้วบอกว่าโมโมะเองเนี่ยค่อนข้างขี้แยเหมือนกันนะเนี่ยทางด้านนามิเองก็พยายามห้ามปรามโซโลไว้นะครับว่าเฮ้ยเราจะไปตำหนิเขาแบบนั้นไม่ได้หรอกนะครับเพราะว่าตัวโมโมะเองเนี่ยยังเป็นเด็กอยู่เลยนะตอนนี้ครับลูฟี่ก็บอกกับโมโมะนะครับว่าเฮ้ยเราเนี่ยรอนายอยู่ที่นี่เนี่ยเพราะว่าฉันเนี่ยอยากจะมอบของให้กับนายลูฟี่บอกครับว่าถึงแม้ว่าโมโมะเนี่ยจะตัวโตขึ้นตัวใหญ่ขึ้นมีความแข็งแกร่งขึ้นก็ตามทีครับแต่สุดท้ายเนี่ยโมโมะเองก็ยังคงแบบเป็นเด็กที่งี่เง่าขี้กลัวตามภาษาเด็กๆนะครับแต่ถึงยังไงก็ตามทีครับตัวโมโมะเองเนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นน้องชายของลูฟี่ด้วยเช่นกันครับตอนนี้ครับโมโมก็เปิดกล่องของขวัญขึ้นมานะครับแล้วก็ค้นพบว่าในกล่องของขวัญเนี่ยครับมันเป็นธงของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางที่แบบใหญ่มากใหญ่โตมโหฬารเลยครับลูฟี่บอกกับโมโมครับว่าถ้าโมอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากนะครับให้จดจำในวันที่เราเนี่ยได้ทำการผจญภัยในท้องทะเลด้วยกันครับโมโมเนี่ยเอาธงอันนี้ไว้ที่วาโนะคุนินะครับถ้าเกิดว่าในอนาคตนะครับมีเจ้าตัวอันตรายนะครับจะมาอาละวาดจะมาเล่นงานที่ประเทศวาโนะแห่งนี้ครับให้ทำการแสดงธงของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางให้กับเจ้าคนพวกนั้นเห็นนะครับแล้วก็บอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าคนพวกนั้นนะคิดจะมีเรื่องกับใครแค่คนใดคนหนึ่งก็ตามในประเทศวาโนะนี้ครับเท่ากับว่าไอ้คนคนนั้นนะครับก็จะกลายเป็นศัตรูกับกลุ่มหมวกฟางไปด้วยเช่นกันครับก็เรียกว่าตามสเต็ปจักรพรรดิอะไรกันไปครับผมชูธงขึ้นมานะครับแล้วก็เป็นการประกาศอาณาเขตนะครับว่านี่แหละนะครับผมคืออาณาเขตของจักรพรรดินะครับถ้าเกิดว่ามายุ่งย่ามกลายสร้างความเสียหายกับอาณาเขตจักรพรรดินะโดนจักรพรรดิกระทืบแน่ครับผมอะไรประมาณนั้นนะด้วยคำพูดของลูฟี่นะครับก็ทำให้โมโมเนี่ยร้องห่มร้องไห้เพิ่มเติมอะไรกันไปครับและโมโมก็มีการถามครับว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยเป็นพรรคพวกของนายอย่างนั้นเหรอเป็นหนึ่งในพรรคพวกของนายอย่างนั้นเหรอลูฟี่ก็บอกขึ้นมาครับว่าคิเนมอนยามาโตะแล้วก็โมโมนะฉันจะมารับใครก็ได้นะถ้าเกิดว่าพวกนายเนี่ยตัดสินใจที่จะเป็นโจรสลัดนะแต่ว่าขออยู่อย่างหนึ่งนะฉันเนี่ยจะไม่มีทางยอมรับคนที่ขี้ขลาดเด็ดขาดนะคิเนมอนเองก็หัวเราะครับผมเมื่อฟังการพูดของลูฟี่ครับตอนนี้ยามาโตะเองก็ตื่นเต้นมากกับคำพูดของลูฟี่ครับส่วนทางด้านโมโมเองครับก็ขอบคุณลูฟี่สำหรับคำพูดของลูฟี่ครับลูฟี่เนี่ยสั่งให้มีการออกเดินทางครับลูกเรือที่เหลือเองก็ทำการบอกลาโมโนสเกะด้วยเช่นกันครับในขณะที่พวกเขาเนี่ยครับกำลังดูเหล่ากลุ่มหมวกฟางกำลังเดินทางออกไปครับโมโมโนสเกะก็บอกกับคิเนมอนนะครับว่าสักวันหนึ่งครับเขาจะต้องแซงหน้าโคสกิโอเด้งผู้เป็นพ่อของเขาให้ได้ครับคิเนมอนเองก็บอกว่าเขาเองเนี่ยก็อยากจะให้มันเป็นแบบนั้นด้วยเหมือนกันครับตอนนี้ครับเรือแต่ละลำเนี่ยครับก็อยู่ที่ทะเลเป็นที่เรียบร้อยครับทั้งเรือของลูฟี่ลอแล้วก็คิดครับผมกำลังออกจากเขตวาโนะนะครับโดยนามิบอกว่าจะต้องไปที่ฮาคุไมนะครับเพื่อที่จะใช้ท่าเรือตรงนั้นนะครับในการนำเรือลงไปสู่ด้านล่างครับลูกเองเนี่ยสบายใจเลยนะครับเพราะรู้อยู่แล้วครับว่าถ้าลงไปทางน้ำตกเนี่ยผมมันอันตรายมากๆนะผม แต่ตอนนี้ครับมันมีวิธีทางที่จะลงไปสู่ด้านล่างแบบปลอดภัยนะครับตัวชอปเปอร์เองก็สบายใจด้วยเช่นกันครับกับการเดินทางที่ปลอดภัยแบบนี้ครับตัวยุทธัตคิดเองครับก็มีการหัวเราะเยาะเย้ยนะครับที่เฮ้ยจะเดินทางที่แบบปลอดภัยอะไรอย่างนั้นเหรอคิดบอกว่ามันก็บอกแล้วนะกับการตัดสินใจแบบไอ้พวกขี้แพ้นะทำให้ลูฟี่แล้วก็ลอนะครับผมโกรธมากครับเมื่อได้ยินคำพูดของคิดนะครับพวกเหล่าลูกเรือของลูฟี่ก็บอกว่าเอ้ยอย่าไปสนใจคำพูดบ้าๆบอๆแบบนั้นเลยอย่าไปสนใจคำยั่วยุแบบนั้นดีนะเพราะว่ามันก็ไม่เห็นจะผิดอะไรเลยนี่หว่าถ้าเกิดว่าเราจะใช้เส้นทางการเดินทางที่มันปลอดภัยอะนะซึ่งทางด้านกลุ่มโจรสลัดของลอเองนะครับผมก็พยายามบอกกัปตันอย่างตัวลอเองด้วยเช่นกันนะครับว่าเดินทางแบบปลอดภัยนะมันดีแล้วนะผมไม่ต้องไปสนใจคำเยาะเย้ยของยุทธัตกัปตันคิดนะตอนนี้ครับก็จะมีกรอบคำบรรยายขึ้นมานะครับว่าทั้งตัวลูฟี่ลอแล้วก็คิดนะครับความแข็งแกร่งของเหล่าอาชญากรพวกนี้ครับที่ทางด้านโมโมเนี่ยเคยร่วมมือจับมือเป็นพันธมิตรกันนะครับเป็นสิ่งที่ดีมากเหมือนกันครับพวกเขาเหล่านี้เนี่ยสามารถสร้างหายนะด้วยความแข็งแกร่งของพวกเขาได้ครับแม้แต่ราชามังกรอย่างไคโดนะครับก็ยังไม่สามารถเอาชนะพวกเขาเหล่านี้ได้เลยครับแล้วเหตุการณ์ครับก็ตัดไปยังที่หอประชุมของนครหลวงบุปผาอีกครั้งหนึ่งครับครูคนเดิมก็ยังคงเล่าเรื่องต่อไปนะครับว่าตอนนี้ครับเขาพูดถึงโอโรจินะครับมีการเล่าว่าโอโรจิเนี่ยได้เดินทางไปหาองค์หญิงฮิโยริครับแต่ว่าโอโรจินะครับก็ได้มีการเผชิญหน้ากับเดนจิโร่ครับข้ารับใช้ลำดับที่ 2 ของโคสกิโอเด้งครับและด้วยการเผชิญหน้ากับเดนจิโร่นะครับก็ทำให้ตัวโอโรจินะครับได้พบกับจุดจบนั่นเองครับมีการพูดต่อไปครับว่าสายฟ้าที่ฟาดลงมาใส่พวกเหล่าร้ายนะครับด้วยวิธีนี้ครับทำให้เกาะโอนิชิมะแล้วก็เจ้าราชามังกรอย่างไคโดเนี่ยตกลงมาครับเมฆดำที่ปกคลุมท้องฟ้าวาโนะคุนิในช่วง 20 ปีก็ค่อยๆจางหายไปครับและมีบางอย่างที่น่าเหลือเชื่อเกิดขึ้นครับเจ้าโอโรจิที่กำลังลุกไหม้เป็นไฟอยู่นะครับก็ทำการสาปแช่งนะครับด้วยความเกลียดชังของตระกูลคุโรซึมิเนี่ยจะทำการสาปแช่งประเทศนี้จนกว่าประเทศนี้เนี่ยจะถึงจุดจบอันขมขื่นครับแต่ทางด้านองค์หญิงฮิยุริเองครับก็ได้มีการระลึกถึงความทุกข์ทรมานทั้งหมดของประเทศมาแล้วตลอดระยะเวลา 20 ปีที่ผ่านมาครับโดยแววตาของเธอนั้นครับไม่มีความหวาดกลัวต่อโอโรจิเลยแม้แต่น้อยครับองค์หญิงฮิยุรินั้นได้ทำการยืนอย่างไม่เกรงกลัวต่อหน้าโอโรจิที่กำลังลุกไหม้เป็นไฟครับในมือของเธอนั้นเนี่ยถือพัดสัญลักษณ์ของตระกูลโคสกิอยู่ครับและตอนนี้ครับทั้งประชาชนแล้วก็ครูครับผมมีการพูดออกมาพร้อมกันนะครับว่าคุโรซึมิถ่านหินน่ะเกิดมาเพื่อเผานะครับผม ก็แบบว่าเป็นเรื่องเล่าในเชิงนิทานอะไรกันไปครับผมของประเทศวาโนะนะเป็นเชิงนิทานเป็นเชิงตำนานไปแล้วนะนี่ก็จะเป็นเรื่องราวของซามูไรที่เคยโด่งดังแล้วก็กลับมารุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่งครับปิดท้ายตอนนี้ครับด้วยการที่โมโมะนะครับผมกำลังคิดอยู่ครับว่าจะเอาธงที่ลูฟี่ให้มาเนี่ยไปไว้ที่ไหนดีครับแล้วก็ถือว่าเป็นการจบแล้วก็อวสานโดยสมบูรณ์ของภาควาโนะแล้วนั่นเองครับผมพวกลูฟี่เนี่ยก็เดินทางออกไปแล้วนะก็เรียกว่าตอนนี้นะครับภาพรวมก็ถือว่าเป็นการจากลาเป็นการจบแบบประทับใจนะครับผม เรื่องรายละเอียดแล้วก็ข้อมูลเนี่ยไม่ค่อยจะได้มีอะไรเพิ่มเติมมาแล้วครับผมเป็นเรื่องราวเป็นฉากการจากลาสั่งลาอะไรกันซะมากกว่านะขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ